เลอะ เอาต้นนี้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าฉันแพ้คดีเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ
คุณบัวก็ต้องหย่าครับ แล้วก็ทำตามคำสั่งของศาลเรื่องแบ่งสินสมรสแล้วก็เรื่องหนี้สินทั้งหมดครับ แต่ถ้าชนะ ศาลก็จะยกฟ้องทางนั้นก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าทนายค่าธรรมเนียมวิชาอื่นๆให้ตามที่ศาลตัดสินครับ แล้วหลังจากนั้น ถ้าคุณบัวอยากจะขอหย่าด้วยตัวของคุณบัวเอง คุณต้องยื่นเงื่อนไขค่าเลี้ยงดูครับ ที่สำคัญที่สุดคืออำนาจในการดูแลบุตรครับ
เรื่องนั้นเมธคงไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะฉันเป็นคนดูแลนดมาตลอดอ่ะเขาคงไม่อยากได้ลูกไปอยู่ด้วยหรอก เพราะออนอลินก็คงไม่ชอบเด็ก โดยเฉพาะเป็นลูกของฉัน
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีครับ เพราะแทบทุกคู่พอหย่ากันแล้วก็มีปัญหาเรื่องแย่งกันดูแลลูกนี่แหละครับ คุณบัวซื้อแค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่ไว้แต่งสวนหน้าบ้านแค่นี้ก็พอ
ครับผม โอเคไหมครับ
ค่อยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ๋อส่วนสองต้นนี้ไม่ต้องเอาลงนะคะฉันจะเอาไปฝากป้าหมู
แล้วนี่ สามีป้าหมูเขาเป็นยังไงบ้างครับ
แกเส้นเลือดในสมองแตกอ่ะนี่ยังโชคดีนะคะที่พาไปส่งโรงพยาบาลเร็ว ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วบางวันป้าหมูก็พาแกออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน เลอะ ขอโทษค่ะคือ หน้าคุณเลอะอ่ะ
ถ้ามันคือรักทำไมต้องพยายาม
ละครสงครามสมรสดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD.
ถ้ามันคือรักทำไมต้องมี คำถามจนได้สบตาของเธอคนนั้นก็ทำให้ฉันได้เชื่อในคำว่ารักอีกครั้ง ให้ชีวิตฉันมีความหวังเพราะเธอ